สวัสดีค่ะ วันนี้จะมานำเสนอคำศัพท์ภาษาภาษาไทยอัตรานะคะมอมะ
มอมะ
หออือ
หออือเหอะ
มอมา
มอมา
อ่านว่า
อ่านว่า
มาหือมา
มาคือมา
แปลว่าใหญ่โต
ใหญ่ว่าใหญ่โต
มอมะ
มอมะ
หออือเหอะ
หออือเหอะ
มอมา
มอมา
อ่านว่า
อ่านว่า
มาหือมา
มาหือมา
แปลว่า
แปลว่า
ใหญ่โต
ใหญ่โต
ขอบคุณค่ะ
F
A
A
R
R
M
M E
E R
R
อ่านว่า
อ่านว่า farmer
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 แปลว่า
แปลว่า
ชาวนา
ชาวนา
F
F
A
A
R
R
U
M
M
E
E R
R
อ่านว่า
อ่านว่า
Farmer
farmer
แปลว่า
แปลว่า
ชาวนา
ชาว